ละ ไหลนิดเดียว ขออีกลูกก่อนขออีกลูกก่อนไหลยกขึ้นมาอีกลูก
เวลาการแข่งขันครับผ่านไปแล้ว 19 นาทีครับทีมสุวัสดิ์ก่อสร้าง
เอาเลย20 นาที367
ทำคะแนนอยู่ที่ 367นะครับ
เอาละ 160เอาน่าจะได้ครึ่งเวลา5ยังเหลือ5ยังอยู่อีกเยอะ พื้นห้องรวมโชค เมื่อกี้พูดว่า42เดี๋ยวกลับได้ลูกนะข้างบนน้อง
ข้างโบกมือครับของ ผู้กองเอ็ม
น้องเหลืองน้องเหลือง
12 คะแนน
น้องเหลืองน้องเหลือง เหลืองจ้าเหลืองเหลือง
800 ลงแล้ว
เอาละหมายเลข3จ้ารอบ41สีฟู
เตะยากครับ800เนี่ยคณะเนี้ยเตะ4 โมงเนี่ย
รอบ42หมายเลข3นักร้องมาแล้ว มาลงมือน้ำเงิน15 คะแนนหมายเลข 6 เอาละจับแล้ว
หมาโบกมือครับของอาจารย์ขาวครับ 15 คะแนนครับ
ได้อยู่นะ ยังได้อยู่นะ
มาแล้วครับอาจารย์ขาวมาแล้วครับ
ผมหลังมา
ทำเยอะๆทำเยอะๆยังเหลืออีก 2 ทีมนะครับ
ตั้งไว้เอา มาพวกมือ
เจ้าภาพเตะคณะสุดท้ายสำหรับวันนี้
ครับผมมองไม่ค่อยเห็นขาครับ
วิทยาลัยพาณิชยการธนบุรี
ขออภัยด้วยตั้งมา เอา มาบกมือแล้วนี่มาบกมือ
หมาโบกมือครับของโค้ชคิง
15 คะแนน
15 คะแนนใส่ไปใส่ไป
ว่า ชัดเจนครั้งที่2 เอา
เอาอีกเบิ้ลหน่อยโค้ชคิงเบิ้ลหน่อย
มาบวก
เอ
มือ้ตั้งไว้เอาอาจารย์ตั้งมาเอา
ยแหมบ่วงไม่ให้ลูกนี้ อาจารย์ขาวหน้าท้าตั้งไปหมวดเอ็ม
ไหลบวก มือไหลโยกนิดเดียวเอา
อาจารย์ขาวโดด
มาบวกมือ
มาโบกมืออาจารย์ขาว15
15
คะแนนสวยๆเลยครับ
น้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินครั้งที่ 2 เอาละเว้ยโดนแล้วเต็มไปเลยเต็มไปเลยตั้งมาเอา
แม่นแต่แม่น โดดแต่แม่น
บวกมือ ข้างบวกมาเอาละช่วยกันแล้วเวลามาดีแล้ว
ใช่เพราะ ว่า ผมเคยซ้อมอยู่แกอยู่หลายทีอยู่
เวลามาดีแล้วขออีก418 นาที
แกแม่น ใช่
เหลืองน้องเหลือง
ลูกนี้ไฟฟ้ามาได้ไงเนี่ย
น้องเหลืองเต็ม
โค้งหลังครับของจ่าปุ้มครับ 15 คะแนนครับแหมไปไล่มาจากนอกวงเลยครับจ่าปุ้มนี่ไม่ธรรมดาครับ
15 คะแนนเอา โหหลังมา ครับ
พละกำลังเรี่ยวแรงยังเหลือเฟืออยู่เลยครับ
ช่วยบทชีมงคลครับว่าครับ
ยืนให้แดดด้วยครับโอ้โหสุดยอดมากลูกนี้
ต้อง ว่าราชนาขอบพระคุณครับ
พันจ่าอากาศเอกอุทัยวุฒิแก้วมยมนะครับหรือว่าจ่าปุ้ม
พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวัดช่วยบทชีลง มงคลด้วย ครับ อธิษฐานได้เลยว่าอยากได้สีอะไรเงินแดงนี่ได้หมดได้ดังใจเลย เอาขึ้นมาไป ค่อยบททีครับมา โอ้โหก็ดีเลยไม่มีความนิ่งไม่บนชี้นิ่งขนสบายแต่เชื่อผม
คะแนน 438ครับผ่านไปแล้ว 22 นาที
เดี๋ยวมาลูกคะแนนไม่เข้า
เหลือเวลาการแข่งขันอีก 18นาทีนะครับ
รู้ก็ได้หน่อยแล้ว รู้ก็ได้หน่อยแล้วขยันก็ได้นิดแล้ว เอาหก
อ้าว
น้องแดงจ้า
ขึ้นมาโบกมือครับของอาจารย์ขาวอีก 15 คะแนน
เอาละ อีก 15ใส่ไปเติมด้วยเอามาบวกมือ หก ข้างบวกมา
นะ
อะไรจ้า
เหนื่อยเนี่ยเตะกลางแดดเนี่ย
ศีรษะว่า
ดูแกอ้าปากเนี่ย
ไหลไม่เข้าหัวปากมาให้สีเหลืองจ้า
50 จะ 60 แล้วอ้าปากก็มันร้อน
น้องเหลืองอีกแล้วไป4คะแนนใส่ไปเอาเบิ้ลได้เบิ้ลเลยครั้งที่สองเบิ้ลได้เบิ้ลเลย
มันเหนื่อย
นะ วัดกระโจมนะครับวันที่6วันที่7เมษายนนะครับ2บวกคู่ครับเริ่มตั้งแต่เวลา
ฮะ ปากคลองตลาดใหม่ไง
เดี๋ยวจะแจ้งทางเพจให้ทราบนะครับโดยหัวหน้าเคแจ้งมาแล้วเหลืออีกแล้ว 15 คะแนน
ปากคลองตลาดใหม่ตรงนี้ถนนออกไปนี่ไง ปากคลองตลาดใหม่ตรงนี้เองแล้วก็โจมมาไอ้ถนนกระลามาพึกตัดใหม่เนี่ยแล้วก็โจมอ่ะ
พับเพียบ 4 5 6 พฤษภาครับ เราทำบุญให้กับ
อะไรนะ
บรรพบุรุษ ตำนานตะกร้อวันที่ 6นะครับ
มันเป็นถนนตัดใหม่อ่ะตรงเนี้ยสาย81ผ่านมั้ง
4 5อาจจะมีตะกร้อนะครับวันที่6ก็ทำบุญ
ใช่ เขาจัดน็อกเอาท์จัดน็อกเอาท์บ่วงคู่จัดในสนามโรงเรียนไงในโดม
นะครับให้กับ อดีตตำนานนะครับ อดีตตำนานกีฬาตะกร้อนะครับครูบาอาจารย์และนักกีฬาที่
ถ้านับจากตรงนี้ไปก็ขับ
ท่านได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับ
นั่งรถไฟไม่ไกลเท่าไหร่วัดกระโจมตรงนี้ใกล้ๆ
พฤษภา4 5นะครับอาจจะมีตะกร้อวันที่6 ทำบุญ
ผมมารู้ทางไปแต่ว่า
ส่วนวันที่6ที่
ผมไม่เคยนั่งรถเมล์ผมไม่รู้
5ที่ 5 ที่6เมษายนวัดกระโจมนะครับ
ได้
สีสายสุแนนน้องแดง น้องแดงน้องแดง
ศีรษะ10 คะแนนครับ
ศีรษะเต้นเอา ขึ้นมานะเอาเลยเอาเลยเอาเลย ช่วยกันนะ เอาศีรษะ
488ครับคะแนนตอนนี้
เท้าตั้งเร็วขอหน่อยเร็วอีก 15 นาที
เวลาผ่านไปแล้วครับ
อีก15นาทีอีก 300 กว่าโอ้โหนาทีละ2ลูกสบาย
26 นาที 24 นาทีครับ 24นาทีเศษครับ
สบาย เบอร์5บัตรสีชมพูรอบ43หมายเลข5ศีรษะแดงอีกแล้วอีก4 คะแนนจ้าหมายเลข 6เล่นไปเล่นไปเล่นกันหน่อยตั้งมา
ศีรษะครับของอาจารย์ขาวอีก 10 คะแนน 499
ขอโทษปวดมา ศีรษะชนอยู่ได้ไม่ต้องเลยชุดเว้ยอ้าวไหลมาเสียโจ๊ก ศอกไว้หกไหลมา ไหลก็15ตั้งไว้ดี ประคองมาเอาหก มาหยุดทำเพื่อบอกมือ แม่ เกือบอีกแล้ว เกือบอีกแล้วเอาหลังปวดมา เอาเร็วขออีกหน่อย15 นาทีโดยประมาณหก
เวลาผ่านไปแล้วครับ 25 นาทีครับเหลือเวลาการแข่งขันของทีมสุวัสดิ์ก่อสร้างอีก15 นาทีครับ
ไหลเต็มไหม ไหลเต็มไหม มาบวกมือ 15 คะแนนหมายเลขหนึ่ง น้องแดงน้องแดง
500แล้วครับ 500 ขึ้นแล้วครับ
เอาละ6 5 1 4เอาเร็วหลักห้าแล้ว
ไหล 12 คะแนนของอาจารย์ขาวครับ
อีกครั้งเดียวได้ 12 คะแนน เร็วเอาละจะหลักหก
เอาแล้วครับอาจารย์ขาว
ต่อไปก็หลักหกหลังบวก
เริ่มทำคะแนนแล้วครับ
มือ
ทำแต้มไปป้องไปด้วยครับ
เอาไหล เรียบร้อย หมาเปล่ามาไหลเรียบ
อาจารย์ขาวนี่ถือว่าสุดยอดเลยครับ
ร้อยเอาเว้ยช่วยกันให้ดี มา820มามีรางวัลพิเศษอีก 1,500 บาทตั้งไว้เอาจานหือ
526เหลือเวลาการแข่งขันอีก14นาทีเศษครับของทีมสุวัสดิ์ก่อสร้าง
ไปเอาฮึบหลังบวก
ทำ 820แฟนๆแต่ก็
มื อ
ให้น้ำใจอีก
ต้องมาอีกทีวะ
1,500 บาท
หลังบวกมือ มันต้องได้13 นาที13 นาที
โอ้โห
300เอา
หมดแรง
ได้อยู่ได้อยู่
หมดแรงแล้วก่อน โจ๊กเหลืออะไรวะโจ๊กเหลือไหล่ เหลือไหล่ข้างบ่วงหัวไม่เล่น
เอา
แต้มได้อยู่เอาลูกขึ้นเนี่ยง่ายๆ
ต่อไป มาหลังบวกเรียบร้อย
โอ้โห
มาสีแดงแดงคิ้วไหมเอา โอ้
เฮ้ยทำไมเข้าอีกขา
อะไรวะ
เอ้ยลูกนี้ก็ชนอีก
มา
อะไรวะ
ทำไม วันนี้มันเป็นอย่างนี้กันหมดวะ ศีรษะลายลายเอาหัว นี่แน่ yellow เหรอ yellow เหรอเอาหลังบวกมือ ศอกประคองไว้ตั้งให้ดี ศอกมา
แหมลูกนี้ห่วงไม่ให้
หงหลัง ศอก
ศอกตรงเป๊ะ
มา เอา หัว ว่า หงหลังเรียบร้อย ไหลจ้าหงหลังหมดมือเอาไว้ขอสามลูกสามลูกมาเลยสามลูกมาเลย
12 นาทีเศษครับ
เอาลูกที่หนึ่ง
คะแนน525
ว่าลูก
อ๋อ 526 ครับขออภัยครับท่านผู้ชมครับ526
ที่หนึ่ง หก ห้าหกมือ
โอ้โหข้างบ่วงมือเป็นไม่ได้อีก
เอา 820ไว้ก่อนหก ศีรษะ
เอ้ยศีรษะก็เกาะโตดิครับ
ว่า โอ้ มันน่าสุวะ
เอาครับลูกนี้แหละครับ
ทำไมวันนี้มันเป็นอย่างนี้ไปหมดวะตั้งไว้ศีรษะประคองข้างบกมือตั้งให้ดีเอาเฮ้ย
ไม่ ตามไปหน่อย
เอา เอาเลยเฮ้ยศีรษะ
เอ้ย
ว่าบอกลูกสวยมันก็ฉุดเลย ว่าบัตรสีชมพูรอบ44จ้า หมายเลข 15
ศีรษะครับ อาจารย์ขาวอีก10คะแนน ร้องเลยครับอาจารย์ขาวร้องเลยครับ
สายตาหมายเลข6ครั้งที่2หลังดวงเต็มอยู่แล้วมันเต็มอยู่แล้วได้มาเอาขึ้น เ
ตะเฟื่องกันนั่งรออยู่
อา ตั้งไว้เอาห้ามลวง เอาแดง
ข้างบวงครับข้างบวงมือของผู้กองเอ็ม
เอาเลยเข้มเลยมาเลยเฮ้ยเฮ้ยเลยไปสองเรียบร้อยไป
12 คะแนนครับมาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้ว
หลัง กระโดดเรียบร้อย้
เอ ย
บัตรสีขาวรอบ
โค้งหลัง 15 ครับของโค้ชคิง
ข้างหลังหมายเลขหนึ่ง
พงพันธ์อกถม
บัตรสีขาวรอบที่246 247
โค้ชนักกีฬาทีมชาติชิงลง และก็เป็นนักกีฬาสังกัดกองทัพบกด้วยนะครับ
บัตรขาวรอบ 246 247เอาเลย
สำหรับหมายเลข 1ครับ
เอาละแดงหุบป้า
เหลือเวลาอีก10รอบครับ 5 6 3
เอาไว้ เอาหลังโดด มา
อีก250ครับ
ประคองไว้เอา
เอาอีก 250
เรียบร้อย
800อีก 250 800
เรียบ
เอ
ร้อย้ลุกลุกโดดแล้วเรียบ
ยหลังห่วงยังไม่เข้า ว้า
ร้อย ลุกไหลแดง
ไหลครับไหลของโค้ชคิงอีก 12 คะแนนครับไหลเต็ม
ไหลแดง 12 คะแนน 10 นาทีต่อ10นาที250
เหลืออีก10รอบเหลืออีก10 รอบ
ได้เหลือหนึ่งเต็ม10นาที250ดูหัวจิตหัวใจนักกีฬาว่าจะได้หรือไม่ได้ว่าจะได้หรือไม่ได้250ลูกที่หนึ่งต้องมาเร็วลูกที่หนึ่งต้องมาเร็ว ฮึบ เอาฮึบสองก็10คะแนน ขึ้นทับเทียบระวังเบา ประหยัดไฟหมายเลข5บัตรสีขาว
โอ้โห
รอบที่ 246 247ไล่12นี่ก็12
สันมารับพอดี สวยที่ผายสันมารับพอดี
8คะแนนนะน้องแดง
หมาเปล่าครับ8 คะแนนของนายโจ๊กหมายเลข 9
8 คะแนนเอาแล้วเพื่อนได้ไปเลยหลัก6ไว้ก่อนหลัก6ไว้ก่อนหรือปังอีก2 คะแนนไหลน้องหลวง
ไหล ของจ่าปุ้มอีก12 คะแนนไหลเต็ม
ไหลน้องหลวงอีก2 คะแนนเอาละมาแล้วมาแล้วลูกเดียว600ลูกเดียว600ลูกเดียวหัวละ600เอา ทับเที่ยวเอา ลูกเดียว600เอาเลยเร็ว9นาทีโดยประมาณลุกมาบวกมือ
เหลือเวลาการแข่งขันอีก 9นาทีนะครับ
โอ้ข้างบวก มือเอาเลยเอาเราต้องขวาแล้วต้องขวาแล้วที่หนึ่งต้องมา
คะแนนอยู่ที่ 195ทีมสุวัสดิ์ก่อสร้าง
ลูกที่หนึ่งต้องมา ว่า มันนิดเดียวเว้ยผมหลังมา น้องเหลือง15 คะแนนอย่างนี้ดีอย่างนี้ง่าย
พลังของนายโจ๊กอีก 15คะแนนครับทำไว้เยอะๆทำไว้เยอะๆ
อย่างนี้ดีอย่างนี้ง่าย เรียบร้อยศีรษะเอาเรียบร้อย
โอ้โหนึกว่าเข้า
ไหลมาโดนแล้วร้อยโอ้
เอ้ย
ยอะไรวะ
สวย
หลักหกแล้วเอาไปก็หลักเจ็ดเล่าไปก็หลักเจ็ด
ชน
ข้างบวกมือมาละศีรษะไว้ตั้งให้ดี
อาจารย์ขาวแกทำไปป้องไปเอาลูกให้แรงๆครับป้องไป
ช่วยกัน แล้วรัวได้
ให้ลูกให้กูเล่นได้
รัวข้างลงมือข้างลงมืออีก 12 คะแนนใส่ไปเอาละไปเรื่อยๆอย่างนี้โอเค
ไม่ให้หนี ได้ทำไปป้องไป แกเล่นฉลาดนะ ประหยัดแรง
อย่างนี้โอเคตั้งมาเอาอย่างนี้โอเค
ได้ครับป้อนดี
เอาเลย
โค้งหลังบ่วงมือครับของผู้กองเอ็มครับ
ใจไว แล้ว เร็วเร็ว
เอกวีลื่นพารา20 คะแนน
เอาเลยต้องเรียบมือแล้ว
มาแล้วมาแล้วจ้ามาแล้ว
อะไร
ถ้าทำได้820นะครับมีอาชีพจาก
ไหลเลือกมา
มุมน้ำเงิน
ลุกหลังเลือกมือเอาไปช่วยกันแล้ว
1,500 บาทครับ เอารวมพลังใจกันหน่อยเร็วเร็วเร็วสุวัสดิ์ก่อสร้าง
แบบนี้ก็ผ่าน 6 นาทีไม่น่าจะมีหาเหลือเวลา7 นาทีเต็มอีก 7 นาทีเต็มลุกไหลโยกไว้ศีรษะมาตั้งให้ดีเอาจานหู
เหลือเวลาการแข่งขันอีก7 นาทีเต็มนะครับ คะแนน 645 6 642ครับขออภัยครับไล่ 12 คะแนนของนายโจ๊กครับ
ไหล 12 คะแนนเหลืออีกแล้วเหลืออีกแล้วไหลโจ๊กเหลืออีกแล้ว
654 ครับ 654
ไหลแก้วหลังบวกมือ พับเพียบเอา บวกมือตั้งมาไหล ทางบวกมือของแงของตายของแง
โอ้โห น้ำหนักแรงไปนิดเดียว
ตั้งไว้เอาหงหลังมา ข้างบวกมือเอาเว้ยฮึบมาข้างหลัง มา บวก
โอ้ย
มือตั้งให้ดี
ไม่น่าชนเลยลูกนี้
พับเพียบบวกมือเอาอีกทีเอาเลยเดี๋ยว6 นาทีกว่า6 นาทีกว่า
เอ้ย
แล้ว
หน้าเข้าชิบหายเลย
6 4 6 5 4
สะบัดออกมาได้
ไหล ว่าเอาละมาอุ๊บเลยเอามาเปล่าเอา ไป6 นาทีเต็ม ของหลังมาของหลังไว้ไม่ถึง ขยับนิดนึง เอาเว้ยมา
เหลือเวลาการแข่งขันอีก6นาทีครับ
ดู
ของทีมสุวัสดิ์ก่อสร้าง
เอาละ 6 5 4มาหือ
คะแนนอยู่ที่654
ตุ้ม เอามาขยับไว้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 ตั้งมาหัวศีรษะ10คะแนนไป
ศีรษะของอาจารย์เขาบวกไปครับ10คะแนน 6 6 4หัวเต็มด้วย
เอาละ ศีรษะเต็ม โดนเลยเต็มเลยทางวง
ข้างวงมือ 12 คะแนนครับเอกวีลื่นพารา
เอาเลย เอาอย่างนี้เล่นเลยตั้งมา
นักกีฬาสังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เต็ม หัว มันได้นะ มันได้นะ
800ได้อยู่นะ800ได้อยู่นะเหลืออีก100กว่าแต้ม
ไปแล้วหนึ่งทีอ้าวถือไล่7 4 6 เวลาพอได้
ไล่ 746 ก่อนครับ 746
เวลาพอได้หุบไหลมา
สิทธิ์วัดหน้าปกนะครับ 746
ข้างปาก ไว้ ตั้งมาหลังมาบวกมือ ครับครับครับ หุบ ตั้งมาหลังบวกมือ
เอ
โอ้โห้
ยบ่วงหนีอีกแหมตรงเป๊ะบ่วงดันหมุนหนีไปซะได้นี่
อะไร วะ 7 6 คะแนนเอ้า นี่
ขึ้นมาบวกมือครับของจ่าปุ้ม15 คะแนนมาแล้วจ่าปุ้มจ่าปุ้มช่วยหน่อยจ่าปุ้ม
มาตรงมือ เอาละ หุบได้อยู่ได้ อยู่
หลังวงมืออีก20คะแนนครับ
คะแนนอีก 20 ใส่ไป
เอกวีลื่นพาราผู้กองเอ็มเอา
4 นาทีครึ่ง ครั้งที่สองครั้งที่สามมาแล้ว
700ยัง 700ยัง คะแนนตอนนี้อยู่ที่ 711 ครับ
ขออีก 100 4 นาทีขออีก100 แต้มเว้ยลงมือ
4 นาทีกว่าๆ เอาอีก 100อีก 100ได้ไหมอีก 100
หุบผู้กองมา หุบไหลมา4นาที100เน้นๆ
ข้างเปล่าอีก6 คะแนนครับใส่ไปใส่ไป
6 คะแนนใส่ไป ใส่ไปน้องแดงน้องแดง
71
เอาละมาได้อยู่มาได้อยู่
717 ครับ เอ้ย
717 717แล้ว
เอา
วัดใหญ่เหมาหนึ่งรอบแดงวัดใหญ่เหมาหนึ่งรอบ
โอ้โห
แดงวัดใหญ่แดงวัดใหญ่เอาเรียบร้อยเรียบร้อยเฮ้ยช่วยกันเดี๋ยวดีแล้วเอาอีก100คะแนนมันได้อยู่นะเวลาตามเวลามัน ได้อยู่ปุ๊บเรียบร้อย
เฮ้ย
แล้ว
ปล่อยลูกตกเฉย
เร็ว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 ตามเวลามันได้อยู่ เฮ้ย ตามเวลามันได้อยู่ เร็ว
เวลายังได้อยู่นะครับเวลา
บางคนบอกว่าไม่ได้ก็ไม่ใช่แล้วตามเวลามันได้อยู่อีก8คะแนนใส่ไปเร็ว
ยังได้อยู่ครับ 3 นาทีเศษครับ มา โดดเปล่าอีก8คะแนนของอาจารย์ขาว
อีกเท่าไหร่ 3นาที100 3 นาที 100 แต้มนี่ลูกที่หนึ่งต้องมา
อีก 3 นาที ลูก20เข้าไปก่อน
725
เข้าไปก่อน ข้างบวงครับ
ต้องมาน้องเหลืองน้องเหลืองน้องเหลือง
12 คะแนนโค้ชคิงโค้ชคิง
อีก 12คะแนนครั้งที่สองจ่ายไปมันต้องมาอย่าหลุดอย่างเดียวเรียบ
โอ้โห เอา
ร้อยใหญ่ ลูกนี้มาแล้วมาเลยตั้งไว้เคลียร์ไปเอาถือไป ไหล มา เอาเร็วได้อยู่ ว่า190 90แต้มลูกที่หนึ่งมาแล้วเหลือ
หลังบ่วงมืออีก20คะแนนครับ
20 แล้วเร็วเร็วตามเวลา
เอกวีเลื่นพารา
อีกหลังลงทุ่มอีก
สำนักงานตำรวจแห่งชาติ อ้าว
60คะแนนอีก 60 คะแนน
อีก 60 คะแนนครับ 800
อีก60 คะแนน อีก60คะแนนเร็ว
ได้อาชีพด้วย
เลย
ทำ820 อาชีพ 1,500
เอา เขี่ยไป เขี่ยไป เขี่ยไปเอา
เอาครับสุวัสดิ์ก่อสร้างยังมีเวลาเอา
เร็ว 2 นาที
2 นาที
60ได้อยู่ลูกที่หนึ่งมาก่อนเร็ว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 เอาเลย
ลูกที่1 15 คะแนน เอาแล้วครับเอาแล้วครับ
เอาละ ไหล
ไหลเข้าไปก่อน
เรียบร้อยเอามาเอาช่วยกันใครก็ได้ช่วยกัน
โอ้โห มาโบกมือครับของในเปาอีก15 คะแนนเอาแล้วเอาแล้ว
เอาเลยอีก 15 เหลือง
จะ 800แล้ว
อีก 40แต้มนาทีกว่านาทีกว่าเฮ้ยมันได้นะเว้ย
นาทีเศษครับ40 แต้มได้ไหม
มันได้นะเว้ย มันได้นะเว้ยได้ดีเอา
อัดฉีด 1,500 บาทจากแฟนๆตะกร้อลอดห่วง
ลุก ไหลเหลืองแตงเกี้ย้ว
เอ ยไหล12คะแนนของอาจารย์ขาวครับ
เอาละเว้ยอีก 3 ลูกนาทีครึ่งครั้งที่2นาทีครึ่
ช่วยกันช่วยกัน เอาโอ้โหไม่เบิ้ลเนี่ย
ง นาทีครึ่งสวัสดีครับ
เอา
ปัง
ไม่ปังวะเนี่ย
ดีดี
เอา
ของหลังมาช่วยกันแล้วอีกเท่าไหร่อีก20กว่าแต้ม อีก20กว่าแต้มแล้ว
เอาอีก20กว่าแต้มเอา
ไล่รอบแล้วหก
2 ลูก 2 ลูกเข้าไปก่อน
เอา หก ไล่รอบแล้วรวมกันรวมกันทั่วเลย
ไล่รอบแล้วครับไล่รอบแล้วครับ
รวมกันทั่วไปเลยรวมกันทั่วไปเขาเลยตั้งไว้รวมกันทั่วไปเขาเลย
เอา เอ้ย ลูกนี้เข้าไปละมึง
แล้ว อะไรก็ได้ทั่วไปเขาไปก่อนโอ้
เอ้ ย
ยหน้ามดหก
800ก่อน800
หกแล้วสาม
เอ้ยไม่ปีนวะ
เร็วเร็วเร็ว
เอา800ก่อน800
หก
เอ้ย800 800ก่อน
800 เอาไป หลับไป เอา แล้วแม่มันลากได้เว้ย
เอาลูกเดียว 800 800เฮ้ย เอา807โอ้โหเสียดายครับ ครับ807ครับสำหรับทีมสิทธิ์ขออภัยครับสำหรับทีมสุวัสดิ์ก่อสร้างครับทำคะแนนได้807คะแนนครับ ก็ขอขอบคุณครับแฟนๆแล้วก็ลอดห่วงทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ